อ๋อ ก็ถ้าเล่นอยู่เซิร์ฟ อ่า เล่นใน พี ซี นะครับ เซิร์ฟ NA ก็ อ่า ยังไง add BattleTag name ของผมได้นะครับผม มาจอยห้องกันได้ ถ้าไม่ได้ add friend กันเนี่ย ในเกมเนี่ย มันจอยห้องกันไม่ได้นะครับผม <laughs> ขอบ ขอบคุณที่ถามนะ <laughs> เอา เดี๋ยวนะ อะไรเอ่ย โอ้ เข้าเกมใหม่ทีก็ต้องเซตทีนะครับ ทำใจครับผม เราสายน้ำล็อก อ่า โอเค เราสายน้ำล็อกต้องทำใจครับ <laughs> ลุย ยังพอเล่นได้ไหม ก็ได้อยู่นะ แต่หน่วงหน่วง ทำใจครับผม งบน้อย โอ้ย เห็นราคาคอมแล้ว ลมจะใส่ คือทุกวันนี้นี่ประกอบคอม หมื่นห้านี่ ไม่ได้การ์ดจอนะครับ <laughs> การ์ดจอ on ซี พี ยู นะครับ ประกอบคอม หมื่นห้าเนี่ย โอ้โห อะไรมันจะแพงขนาดนั้น โอเค เล่นเกมดีกว่า <laughs> ก็ขอต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่กด follow กันนะครับผม ติดตามไปนานๆนะครับผม ผมก็จะ สตรีมนะครับผม แทบทุกวันน่ะ อาจจะมีหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่ง หรือไม่ก็ถ้าวันไหนผมติดธุระหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะโพสต์ใน อ่า Facebook ส่วนตัวนะครับผมว่าเออวันนี้ไม่ได้ stream อะไรอย่างงี้ ก็ติดตามกันได้ครับผมไป add friend อะไรกันได้ครับ อ๋อ Facebook ผมอยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่เกี่ยวกับอะครับ ลองเข้ามาที่หน้าช่องของผมที่ทวิตอะ แล้วไปที่แถบเกี่ยวกับอะ ข้างในนั้นจะมีทุกอย่างเลย มีทั้งช่อง Discord มีทั้ง Facebook ของผม มีทั้ง Instagram ของผม อ่า อะไรกะ ทั้ง Twitter มีนั้นหมดครับ ลองเข้าไปดู มีรูปผมอยู่ในนั้นด้วย <laughs> ลองเข้าไปดูครับผม ลิงก์จะอยู่ในนั้นเลย ก็ เข้ามาแล้วก็ add friend กันครับผม เราจะได้ติดต่อกัน เล่นกันไปยาวๆครับผม ในนั้นก็จะมีลิงก์ Discord อยู่ด้วยนะครับ เข้ามาคุยกันได้ หรือเวลาเราเล่นด้วยกันอย่างเงี้ย สื่อสารทางด้าน Discord มัน มันจะสะดวกกว่า <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม เอาจริงๆนะเกมเนี้ยโอ้ระเบิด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 อย่ามัวแต่คุยอย่ามัวแต่คุยเดี๋ยวจะเป็นจุดจบสายแชท <laughs> ไม่ดีไม่ดี อ่า อ๋อ ก็ถ้าเล่นอยู่เซิร์ฟ อ่า เล่นใน พี ซี นะครับ เซิร์ฟ เอ็น เอ ก็ อ่า ยังไง add BattleTag Name ของผมได้นะครับผม มาจอยห้องกันได้ ถ้าไม่ได้ add friend กันเนี่ย ในเกมเนี่ย มันจอยห้องกันไม่ได้นะครับผม <laughs> ขอบ ขอบคุณที่ถามนะ <laughs> ครับผม ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยว คุณอะไรเนี่ย คุณนะ ผมเรียกคุณนารุโตะแล้วกันเนาะ ผมเองก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ <laughs> ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ เข้า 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 My Discord แล้วเดี๋ยวมาคุยกัน แล้วเดี๋ยวผมก็จะบอก อ่า BattleTag Name ของผมให้ แล้วคุณก็แอดมา เป็นเพื่อนกัน แล้วก็แอดมาจอยห้องกันได้เลยครับผม <laughs> แหม ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เริ่มหรอก ได้หมดครับ เออ ถ้าเลเวลไม่ถึง เจ็ดสิบ เนี่ย ก็ ก็เข้ามาคุยกันในห้อง Discord ดีกว่า เออ เข้ามาคุยกันในห้อง Discord ผมก็อยู่ในห้อง Discord เนี่ย ในห้อง Discord ก็มีคุณมาร์คอยู่อีกคนนึง นะครับ แต่แกน่าจะยังติดธุระอยู่นะครับ คุยกันในห้อง Discord แล้วเดี๋ยวจะ add friend กันในเกมยังไง เดี๋ยวก็มาค่อยว่ากันมาคุยใน Discord ครับผม รับทุกคนครับ รับทุกคน ไม่ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่แบบ เลเวลหนึ่งหรอก <laughs> เออ ช่วยๆกันเล่นไปครับผม มาฝึกเอา ผมเองก็ยังต้องฝึกอีกเยอะครับ <laughs> อ่าอ่า เอ๊ะ ทำไมช่องแชทใน ใน stream ไม่ ไม่อัปเดต เออ ช่างมันเถอะ ช่องแชทใน stream ไม่อัปเดตเฉยว่ะ เดี๋ยวค่อยแก้ อืม ลื่นขึ้นกว่า อ่า เล่นเข้าเซิร์ฟ NA โดยตรงนะ ผมรู้สึกว่านะ